สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดง วันนี้ นำเสนอหวยแม่กัลยาค่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วเพิ่นก็วิ่งหกข้างล่างตัวเดียวเนาะให้หกหนึ่ง หกสอง หก หกหยังบ่ถึง บ่ถึงหกสี่เนาะ กับวิ่งหกข้างล่างก็ถือว่าถูกไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้หนึ่งหกหกหนึ่งหกสองสองหกหกศูนย์ศูนย์หกค่ะงวดที่แล้วเนาะ โอ้ย โทรศัพท์นี่ ปากคือบ่แดง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะมื้อนี้มาแต่โรงพยาบาลไปเยี่ยมหลานน้อยมาหลานสาวคลอดลูกทั้งสองคนแหม หลานอีกคนนึงอ่ะ คลอดลูกเป็นผู้หญิงเมื่อวานนี่วันที่สี่สองทุ่มกว่าสองทุ่มยี่สิบประมาณนี้ล่ะ บัดนี้ อีกหลานสาวคนนึงน่ะ ก็คลอดลูกผู้หญิงมื้อนี้วันที่ห้า อยู่โรงพยาบาลเดียวกันสิขึ้นไปพักห้องเดียวกันอีก เนาะเป็นผู้หญิงออกเที่ยงยี่สิบ ไปซื้อเลขลาวซะบ่มื้อนี้แหม เอาอายุแต่ปอเปียยังถูกเนาะ บ่ได้เบิ่งว่าเตียงที่เท่าใด บ่ต้องไปถาม หมู่บ้านคลอดวันที่สี่ผู้หนึ่งมื้อนี้คลอดวันที่ห้าผู้หนึ่ง ว่าคือหมานแท้ สิคาเสียค่าของขวัญสอง สองเที่ยพร้อมกันเลยนะ เนาะ ก็ซื้อของใส่ของสอยให้ลูกให้หลาน มาเมื่อยๆเพิ่งจะมาฮอดค่ะได้ลงคลิปตอนแรกไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยปู่บุญมีอีกยังรอคิวกันอยู่ค่ะเนาะปู่บุญมีก็เลขบ่หลายโตไว้เป็นแนวทางเลขเพิ่นถูกเพิ่นก็ถูกตรงๆนะคะหมู่บ่ถูกเพิ่นก็บ่ถูกแต่ว่าคนหันบ่จับจ้องมองเนาะค่ะเลขนี่น้อยโตเลขเขาให้สิบหางแปดหางมองกันจ้องกันดังกันอยู่ว่าซั่นเพราะสาเหตุอะไร ปู่บุญมีเพิ่นก็ให้ บ่หลายโตเนาะค่ะอย่างมากก็สี่โตถ้าออกออกตรงๆเลยค่ะบ่มีกลับเด้ ของเลขของเพิ่นสังเกตว่าจะบ่ออกตัวกลับออกแต่ตัวตรงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันไม่ออกทุกงวดแต่มันก็ออกงวดเว้นงวด สองงวดออกงวดหนึ่งหรือเว้นงวดหนึ่งประมาณนั่นล่ะเนาะ คนคือบ่จับต้องเหรอ คนคือบ่นั่นไปเฮ่อตามกระแสวืดวาดวืดวาดบางคน เลขเซียนคำนวณนั่นนะให้ตั้ง เทื่อละแปดโตเทื่อละสิบโตก็เบิ่งอยู่นั่นล่ะเนาะเส้นเจ๊แดงนี่ล่ะแม่สว่างมากกับผิดมา ห้างวดละมันหรือหกงวดมันยังตามกันอยู่ซื้อกันอยู่เนาะ คันของปู่บุญมีซื้อทุกงวดทุกงวดทุกงวดนั่นน่ะบ่เสียหลายเด้เพิ่นก็ บ่ได้ว่าไอ้เข้า ห้างวดเจ๊แดงยังตามอยู่แต่มันโง่คือกันเด้ บัดงวดที่สี่ที่ห้าบัดงวดมันถูกเพิ่นบ่กล้าตัดสินใจเพราะว่าเลขมันหลายโตนะคะ เลขหลายโตแต่ของปู่บุญมีนี่เลขน้อยโต เฮาก็ยังบ่กล้าตัดสินใจเอาอยู่เนาะค่ะ นี่ล่ะแต่ว่าของคุณกัลยานี่เลขวิ่งเนี่ยเพิ่นก็บ่ค่อยผิดพลาดเซียนเออเซียนหนองคายก็มาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าลงเซียนหนองคายให้เนาะค่ะเนาะ เซียนหนองคายเพิ่นก็วิ่งเข้าที่หกค่ะงวดก่อนนี่เนาะ เข้าที่หก ลงคลิปช้า เนาะค่ะลงคลิปช้าเซียนหนองคายส่งมาให้ช้าเลิกเอาซะบ่หึ บ่ต้องเอาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ บ่ต้องลงล่ะ เซียนหนองคายก็ได้ ลงหรือบ่ลงบ่ลงก็เป็นไปตามช่องใหม่ เฮาบ่ลงเฮาก็ตัดออกไปโลดหลาย เซียนในนี่ก็ได้เนาะ บ่หยังดอกคันลงซ้ำลงซ้อนกันก็เจ๊แดงบ่อยากลงซ้อนผู้ใดเนาะคันคือให้เฮาก็ให้เฮา คันเป็นหลายช่องทางเจ๊แดงก็บ่อยากเอามาลงคือกัน เนาะ จะเป็นแทบทุกช่องล่ะค่ะถ้าให้ทางใดทางหนึ่งแล้วเขาก็บ่อยากจะรับจะว่าให้ช่องนั้นช่องนี้บ่รับบ่เอาของเพิ่นก็ มันบ่แม่นเดะ มันหลายช่องเขาก็บ่อยากลงเขาก็เลือกลงคือกันเนาะช่องอื่นน่ะ เลือกลงคือกันคันสิให้แนวทางหลายคนน่ะคือคนเลี้ยงควายมาให้ช่องเฮา เอ้ยสามตัวโด่งดังไปให้ช่องอื่นก็ว่าสามตัว ที่ล็อกออกมา เลขสามตัวส่งมาให้เจ๊แดงเจ๊แดงก็โง่เสียเงิน สองพัน ไปให้ ก็ความอยากซื้อความรู้เนาะ สามตัวน่ะ ศูนย์ถึงเก้า หลักศูนย์นี่ศูนย์นั่นถึงศูนย์นี่สามตัวเลขเป็นร้อยชุดค่ะบัดนี้หลักหนึ่งน่ะก็เลขเป็นร้อยชุดสามตัวน่ะ อีกหลักสามนี่ก็เป็นร้อยชุดเลขสามตัวน่ะบัดนี้ศูนย์ถึงเก้านี่ เพิ่นว่าตรงๆมันบ่แม่นมันออกมาแล้วมันซึ่งมันไม่ตรงเลยมันจะโต๊ดถูกโต๊ดบัดนี้โลกเด่นเลขหน้ากระดาษ เอ สี่ เต็มอยู่พี่ เป็นร้อยกว่าชุดนะคะเลขสามตัวของเพิ่นน่ะ อ่า จับจับบ่ถูกดอกค่ะเอาบ่เป็นดอกเพราะว่ามันนึกว่าสิสิบชุดนี่เออพอซื้อนำได้เนาะค่ะ สิบชุดพอซื้อนำได้อันนี้ โอ้ยกองมาลื่นทึ่นทึกเจ๊แดงสิล็อกออกมาแล้วเนาะ ซื้อความรู้ไปเงิน สองพัน เนาะค่ะเลขสามตัวตรงเพิ่นก็ส่งมาให้เจ๊แดงงวดก่อนก็บ่เข้าเข้าแค่สองตัวเนาะค่ะเข้าแค่สองตัวเฮาก็บ่ได้ตัดเล่นเนาะเพิ่นว่าสามตัวเนาะค่ะเดี๋ยวงวดนี้ถ้าเพิ่นส่งเข้ามาให้ก็สิเอาเป็นชุดเป็นชุดเลยบ่เอา ให้เพิ่นจับคู่มาให้เลยกันว่าแม่นนะคะเนาะ ก็ว่าแม่นคือจับคู่มาให้เลย อย่าเสียมาให้เฮางมโขงเอาเทิงอันนี้ว่าเลขเจ้าของเขานะที่แน่ๆสิบชุดเนี่ยสามตัวสิบชุดนี่ให้มันเข้านะเนาะเฮาเอาจังซั่นเฮาบ่มีเวลาสิไปคำนวณดอกเลขเป็นร้อยๆตัวนะแต่ละชุดน่ะถ้าคุณมีห้าคุณซื้อหลักห้ามันก็เป็นร้อยชุดน่ะเอาลงทุนบ่เสียหลายตัวละบาทละบาทละบาทโอ้ยมันก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยนึงเนาะค่ะตัวละบาทมันสิถึงทุนเฮาบ่แม่นบ่ล่ะมันก็ต้องเบิ่งเงินที่เพิ่นซื้อเด้เงินเพิ่นซื้อเด้บ่เงินเจ้าของเจ้าของกล้าซื้อบ่แม่นบ่ล่ะเนาะคันเอามาให้สามตัวสิบชุดเออใครอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ส่งมาให้เจ๊แดงอยู่สามตัวบ่ถึงสิบชุดดอกก็บ่เข้าเข้าตั้งแต่สองตัวค่ะสองตัวเข้าอยู่เจ๊แดงก็บ่ได้เบิ่งนะก็ลงให้ท่านผู้ชมอยู่เด้ล่ะนะคนเลี้ยงควายเนาะส่งมาให้ก็เอาบ่ส่งมาให้ก็บ่เอามันการันตีบ่ได้ดอกอย่าว่าเจ้าของแม่นอย่าว่าเจ้าของนั่นเนาะท่านผู้ชมอืมอ่ะไปเบิ่งตัวเลขแล้วกันค่ะท่านผู้ชมนี่คืองวดก่อนเนาะค่ะแม่กัลยาเด่นศูนย์กับเก้างวดก่อนนี่ค่ะบ่มีเนาะค่ะออกศูนย์สี่หนึ่งออกศูนย์สี่บ่ได้เติมหนึ่งค่ะนี่งวดนี้งวดที่ผ่านมาก็หกค่ะหนึ่งหกหกหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกหกสองสองหกไปบ่ถึงสี่หกหกสี่เนาะค่ะข้างบนก็มีแต่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่เติมหนึ่งเข้าไปใส่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะเนาะมางวดนี้ก็คือตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเก้าลดบวมของเก้าแล้วก็บำรุงกระดูกไว้ก่อนกระดูกท่านสิพรุนในอนาคตทั้งหน้าก่อนจะเป็นคนแก่กินเสริมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะเนาะคนเฮาออกลูกหลายลูกแย่งแคลเซียมไปจากร่างกายก็จะมีผลในตอนเฒ่าตอนแก่เพราะฉะนั้นคลอดลูกแล้วเฮาก็กินไว้ได้ค่ะเสริมกระดูกที่ลูกไปอยู่กับลูกแล้วก็เราก็กินได้เนาะเฒ่ามาสิบ่ได้ปัญหามีปัญหาในกระดูกร้าวกระดูกแตกกระดูกพรุนเนาะค่ะเนาะกินเสริมไว้ไม่เสียหลายเพราะเป็นอาหารเสริมค่ะแล้วก็เสริมเสริมดวงตาสิบสองออยพัดเสริมร่างกายในทุกส่วนน้ำตาไหลเออ เอฟ ซี ทักเข้ามาในกลุ่มเจ๊แดงสิบสองออยพัดกินดีแล้วกินดีเลยตอนนี้น้ำตาไม่ไหลแล้วกินดีมากกว่าสันเพิ่นว่าอยู่ในกลุ่มนั่นโอ้ยเป็นบุญเป็นคุณขอบคุณยาขอบคุณท่านที่ซื้อไปกินเนาะค่ะเนาะเนาะให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮาก็ภูมิใจแล้วค่ะครีมก็ night cream day cream แยกกล่องก็ได้ค่ะกล่องนี้หกร้อยบาทหกร้อยบาทนะสบู่หนึ่งร้อยห้าสิบสบู่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะถ้าเป็นชุดชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะเนาะไปเบิ่งหวยแม่กัลยาน้ำกันค่ะหวยคุณแม่กัลยาอยู่ที่นี่ค่ะ ดูเลย บนห้ากับศูนย์ค่ะงวดนี้ห้ากับศูนย์นะคะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกงวดก่อนศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้างวดนี้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่สามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า สามศูนย์หก เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หกค่ะ นะคะหลักหลักร้อยคืน สามกับ เก้าโอ้ยเจ๊แดงลืมเซียนไชยาเพิ่นซื้อเลขเจ๊แดงจดไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วเมื่อคืนนี่ มีทั้งสองตัวสามตัวท่านผู้ชมเอ้ยตัวที่บ่ทันเคยเห็นตัวตัวที่มันตัดออกก็จะมีค่ะท่านผู้ชม นะ เอ้ยติดตามเซียนไชยาโอ้ยลืมแจ้งข่าวว่าสิเฮ็ดคลิปเพิ่นแต่เมื่อคืนนี่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ฮึ เออเพิ่นซื้อไว้นี่ล่ะซื้อเท่านี้ล่ะซื้อแล้วซื้อเลยบ่ซื้ออีกซื้อเท่านี้เพิ่นว่านั่นน่ะ อืม เอางวดนี้ก็วิ่งหก หกห้าหกหกหกเจ็ดค่ะข้างล่างนะคะมีหกจะไปถึงหกไหนไหมคะงวดก่อนหกหนึ่งหกสองหกสามหกศูนย์เนี่ยค่ะงวด หกหนึ่งสองหก หนึ่งหกสองหกศูนย์หก โอ้ยค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกสองหกศูนย์หกตัวเด่นของเพิ่นนะเพิ่นมากะกลับหกศูนย์หกหนึ่งหกสี่ไปว่าถึงงวดนี้ก็สิถึงบ่ค่ะหกห้าหกหกหกเจ็ด ไปว่าถึงถ้าจะเป็นจะเป็นหกหยังงวดนี้หกหลักสิบค่ะ งวดก่อนหกหลักหน่วยสังเกตว่าเพิ่นเอาหนึ่งหกสองหกศูนย์หกค่ะ มางวดนี้เพิ่นเอาหกน้ำหนาค่ะหกห้าหกหกหกเจ็ด ถ้าไปบ่ถึงจะเป็นหกสี่อีกเป็นได้บ่ เป็นหกเก้าหกแปด หก สามหกสี่เป็นไปบ่ได้ออกไปแล้ว หกหนึ่งที่บ่ทันออกหกศูนย์ที่บ่ทันออก นะคะเนาะข้างบนคือศูนย์หกเอ้า เป็นทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะถ้าศูนย์มาก็จะเป็นเอาล่างกับบนไปใส่กันได้เลยค่ะท่านผู้ชมซึ่งเคยออกนะคะล่างกับบนของ คุณกัลยานี่เคยออกค่ะเอาจะเป็นหกศูนย์หรือว่าหกห้าก็ได้นะคะเนาะ เบิ่งหลายเจ้าหลายคนเป็นประกอบไว้ในการเสี่ยงซื้อเด้อค่ะท่านผู้ชมประกอบในการตัดสินใจบ่ได้เบิ่งเจ้าหนึ่งเจ้าเดียวถ้าเชื่อใจท่านเชื่อใจเจ้านี้ตัดสินใจเจ้าเดียวเรียนไปตลอดตลอดเลยแต่คุณกัลยาจับคู่ไม่ถูกนานแล้วค่ะขอ ขอบอกไว้เนาะแต่เลขวิ่งนี่เขาชอบเข้าตลอดเลยเหมือนเซียนหนองคายเซียนหนองคายเลขวิ่งเข้าตลอดแต่จับคู่ไม่ค่อยเข้านะสิบงวดจะเข้าแค่สองสามงวดเนาะค่ะบอกไว้ก่อนเลยแต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าแทบทุกงวดเซียนหนองคายงวดที่แล้วก็ สามกับหกบอกหรือศูนย์กับหก สามกับหกก็เข้าที่หกแต่สองตัวนั้นเป็นบนเป็นล่างเนาะค่ะบนได้ล่างได้เนาะค่ะ สองตัวที่เพิ่นให้มางวดนี้ก็คือกันเซียนหนองคายจะลงในคลิปไหลจอกันเขามากเจ๊แดงว่ามีเวลาอาทิตย์ข้าไปตะนุนตะนี่อยู่ จบคลิปนี้แล้วก็สิไปรับอันน้องคำแพงค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก คือบนค่ะหลักร้อยได้แก่สามกับเก้าค่ะกับจะบ่ใครแม่นเด้อค่ะหลักร้อยเพิ่นหาเพิ่นบอกว่าหาหลักร้อยแม่นๆมาใส่แหน่เจ๊แดงว่าซั่นเด้ถ้าเบิ่งเซียนเซียนไชยาก็แล้วกันหลักร้อยโตเดียวค่ะท่านผู้ชมโตเดียวเพิ่นให้เลขสามโตมาพร้อมหลักร้อยโตเดียวในขณะที่หลักสิบเป็นนั้นเพิ่นมีหกเจ็ดโตเพิ่นได้หลายโตอยู่เลขหลายๆโตเพิ่นเอาหลักร้อยเป็นหนึ่งหมดเซียนเนาะเซียนไชยาค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขเพิ่นให้มาหกเจ็ดชุดเลขสามตัวนะเพิ่นเอาหนึ่งเป็นหลักร้อยหมดทุกตัวค่ะเนาะเอางวดนี้ก็วิ่งข้างล่างหกกับเจ็ดเอ้ยหกหกตัวเดียวคุณกัลยาหกห้าหกหกหกเจ็ดไปก่อนไปรับน้องคำแพงก่อนค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาต่อคลิปให้ท่านผู้ชมดูให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันในงวดสิมานี่เจ๊แดงพยายามสิคัดให้เหลือหน่อยตัวที่สุดแล้วซื้อเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ